ไอ้โชว์ที่นี่เขาเรียกอะไร ตรงนี้อะไรกี่ไร่
ที่นี่เป็น ชื่อชิโคนะคะ
ชิโก้
ใช่
เป็นเรียกโฮมสเตย์รีสอร์ทหรือเป็นอะไร
ตอนนี้ทำโฮมสเตย์ค่ะ
จะทำกี่หลังทั้งหมด
ทำสองหลัง
สองหลังใครจะมาเช่าอ่ะ ฝรั่งเหรอ
คนทั่วไปค่ะ
เหรอ
ใช่
มันเข้ามาลำบากอย่างนี้เขาชอบอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เราต้องขายความเป็น
เออ
เป็น local อะค่ะ
เป็น เป็นให้ความเป็น local
ท้องถิ่น
ตรงนี้เขาเรียกอะไรโจเขาเรียกสถานที่เป็นบ้านอะไรบ้านอะไรนะ
ตรงนี้นะคะ
เออบ้านอะไรที่นี่
ชิโค
บ้านชิโค
ใช่
เป็นชื่อภาษาอะไรภาษา
ภาษากะเหรี่ยงค่ะแปลว่าต้นนา
กะเหรี่ยง แปลว่าอะไรนะ
แปลว่าต้นนาค่ะ
ต้นนา
ใช่
แปลว่าต้นนา มันกี่ไร่ของเธอตรงนี้
ถ่ายรูป นะคะ
ฮะฮะ
ที่นี่มี6 ไร่อะค่ะ
อ๋อจะทำเธอตั้งใจจะทำเป็นรีสอร์ทตรงนี้เลย
ใช่ตั้งใจจะทำเป็นบ้านพักแล้วก็ มีสวนผักอะค่ะ
มีสวนผัก
ใช่แต่ว่ายังไม่ได้ลงผัก
เริ่มต้นเธอไอ้ที่ทำเสร็จสองหลังสามหลังนี่เธอทำมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อะไรนะคะ
เธอทำมากี่เดือนแล้วที่ทำมาเสร็จเนี่ยยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังไม่เสร็จ
มันติดโควิดก่อน
ใช่ติดโควิดต่อ
เหรอ อ๋อ ชีวิตประจำวันกลางวันเธอก็มาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมหรืออยู่ที่โน่น
เออไปไปมามาค่ะ ไปไปมามาหมู่บ้านกับที่นี่
และคิดว่าจะเปิดเมื่อไหร่ที่คิดจะเปิดเนี่ย
ต้องรอดูความพร้อมอะค่ะพร้อมเมื่อไหร่ก็น่าจะเมื่อนั้นเลย
เหรอ แต่ว่า โจได้พิจารณาดูแล้วว่า ไอ้ที่ทำเนี่ย มันจะต้องมีดีแน่ๆใช่ไหม
ใช่มันต้องดีแน่ๆเลย
ลูกค้าส่วนมากมาจากไหนโช
มาจากตัวเมืองบ้างจากหลายๆที่หลายๆทาง
ส่วนมากจะเป็นต่างชาติใช่ไหม
ก็ถ้าเมื่อก่อนนะคะแต่ว่าถ้าช่วงนี้ก็
แล้วโชจะคนเขาจะมากินข้าวมากินยังไงอะมาอยู่ที่นี่อะหรือทำกินเองหรือยังไง
ทำกินเองก็ได้ค่ะหรือว่าให้เราทำให้ก็ได้
อ๋อมันกี่กิโลจากนี่ถึงรีสอร์ทไอ้ข้างใน หนองเต่าเลย
ประมาณ7 นาทีอะค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่ากี่กิโล ประมาณ7-8 กิโล
เข้ามาถนนมันขรุขระเพราะหน้าแล้งมันจะดีขึ้นไหม
อะไรไม่มีกินค่ะ
ครับ นี่คือนาข้าวในหุบเขาของปะปากะยอนะครับ ข้าวปะปากะยอนี่ก็ไม่เหมือนที่อื่น มันมีเม็ดกลมๆคล้ายๆข้าวญี่ปุ่น บางคนเขาจะบอกว่า ข้าวญี่ปุ่น สวยงามมากครับ นาข้าวท่ามกลางหุบเขา ที่บ้านดอยเต่าอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ พวกนี้ต้องเก็บทุกวันหรือเปล่า
ที่จริงมันต้องเก็บทุกวันนะคะแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เก็บเราทิ้งไว้นานค่ะอาจารย์
ไอ้โชว์ไอ้ ไอ้นี่เนี่ยมันต้องเก็บทุกใบหรือว่าแบบขนาดไหนถึงเก็บได้
มันต้องแบบนี้ค่ะอาจารย์
แบบไหน
แบบ
บาน
เกสรมันยังไม่ค่อยแตก เกสรข้างในมันยังไม่แตกเนี่ย
ๆแล้วไอ้ที่ยังไม่แตกไอ้แตกแล้วมันเป็นยังไงเอามาหยิบมาดูที่ดู
ถ้าแตกแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ใช้ได้แต่กลิ่นมันจะไม่หอมมาก
และไอ้ตุ้มๆอ่ะไอ้ตุ้มๆเอาไม่ได้
ตุ้มยังไม่ได้นะคะอาจารย์
อืม อ๋อ แล้วโชคต้องเก็บทุกวันหรือเปล่า
อันนี้ก็ที่จริงมันต้องเก็บทุกวันนะคะดอกออกใหม่เนี่ยยิ่งเก็บ
คือดอกเก๊กฮวย
ใช่
เก๊กฮวยก็คือไอ้ สีโอ้สีเหลืองๆสีเหลืองๆสีเหลืองๆแบบนี้
ดอกเก๊กฮวยมันสีเหลืองๆมันก็จะเป็นสีเหลือง
แล้วไปชงชาชงกาแฟชงอะไรเงี้ย
ๆใช่
แล้วชงโชว์ทำแจกจ่ายทำหรือทำขายทำอะไร
อันนี้ยังไม่ได้ทำขายนะคะอาจารย์เพิ่งทำปีที่แล้วอะค่ะเริ่มทำ
อ๋อเอาว่าลองดูไปก่อน
ใช่ลอง แต่ว่าเคยทำขายปีที่แล้วอะค่ะ
อ๋อ
ถ้าเก็บได้เยอะแล้วก็ทำได้เยอะมันก็
อ๋อ
ดีหน่อย ก็จะเก็บให้ได้เยอะที่สุด
อายุมันนานเท่าไหร่แก้ควยนี่
อายุมันก็
อายุที่มันจะ
อายุมันนี่ไม่ทราบนะคะอาจารย์แต่ว่ามันก็ปลูกขยายได้เรื่อยๆอะอาจารย์
อย่างสู้ว่าเราปลูกแล้วอย่างนี้ปีหน้าก็อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ หรือว่ามันตายแล้วก็ปลูกใหม่
ใช่ อันนี้ถ้ารดน้ำมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะอยู่ได้เรื่อยๆเพราะว่ามันแตกตัวเรื่อยๆมันเหมือนตระกูลหญ้าค่ะอาจารย์มันก็จะแตก
นี่ถือว่างามไหมที่เห็น
เรื่อยๆอันนี้ถือว่าสวยนะคะอาจารย์มันเป็นแบบไซส์จัมโบ้เลยนะนี่
โอ้
อันนี้ถือว่าดอกใหญ่เลย
มันเหลือเกินจริงๆทิ้งขว้าง น่าเสียดายอร่อย อร่อยครับ